สนับสนุนโดย HUAWEI หนึ่งในผู้นำด้านเทคโนโลยีระดับโลก
หากพูดถึงการศึกษาในปัจจุบันปฏิเสธไม่ได้ว่าเด็กรุ่นใหม่กับเรื่องของเทคโนโลยีเป็นของคู่กัน โดยเฉพาะในเรื่องการศึกษาของไทยที่หลาย ๆ โรงเรียนได้นำเทคโนโลยีมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด หรือแม้กระทั่งในช่วงของการเรียนออนไลน์ เทคโนโลยีเข้ามามีส่วนช่วย ให้การเรียนการสอนสำหรับนักเรียน สามารถสื่อสารและเรียนรู้ได้อย่างง่ายดายเสมือนได้เรียนในห้องเรียนจริง ทำให้นักเรียนได้เรียนหนังสืออย่างต่อเนื่องไม่ขาดช่วง ซึ่งการศึกษาถือเป็นสิ่งสำคัญต่อเด็กทุกคน ที่ควรจะได้รับความรู้อย่างเท่าเทียมกัน ช่วยเสริมสร้างความรู้พัฒนาเด็กให้กลายเป็นผู้ใหญ่ที่สามารถช่วยพัฒนาประเทศได้ในอนาคต แต่ก็ยังมีเด็กนักเรียนในพื้นที่ห่างไกลความเจริญจำนวนไม่น้อย ที่ยังขาดแคลนอุปกรณ์เทคโนโลยีไว้ใช้สื่อสาร เพื่อการเรียนการสอน รวมไปถึงเด็กนักเรียนที่ครอบครัวยากจน ที่ผู้ปกครองไม่มีกำลังมากพอในการซื้ออุปกรณ์ให้บุตรหลานไว้ใช้เรียนหนังสือ จนกลายเป็นความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา จากข้อมูลภูมิหลังทางด้านเศรษฐกิจสังคมของเด็กและครอบครัวจำนวน 402 คน พบว่าฐานะยากจนหรือค่อนข้างยากจน โดยครอบครัวมีรายได้เฉลี่ย 9,031 บาทต่อเดือน และเด็ก88%ไม่มีอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต โน้ตบุ๊ก อินเทอร์เน็ตภายในบ้าน หรือแม้แต่สมาร์ทโฟน ที่ต้องเติมเงินเป็นครั้งคราว ใช้อินเทอร์เน็ตในจำนวนจำกัด ทุกอย่างล้วนเป็นปัจจัยทำให้ขาดโอกาส และเป็นช่องว่างทางการศึกษาของเด็กหลาย ๆ คน หลายหน่วยงานเริ่มให้ความสำคัญและเข้าไปช่วยเหลือเติมเต็มความฝันของเด็กๆ ได้เรียนหนังสืออย่างเท่าเทียมกับคนอื่น ๆ และเทคโนโลยีสื่อสารทางไกล ยังช่วยให้เด็กนักเรียนได้เรียนรู้สิ่งใหม่ จนสามารถต่อยอดในชีวิต ไม่เพียงแค่ช่วยเพิ่มความรู้สำหรับนักเรียนเท่านั้น แต่ยังเพิ่มโอกาสให้คุณครูได้ปรับวิธีการสอน ให้มีความหลากหลาย ให้สอดคล้องกับหลักสูตร และพื้นที่หรือนักเรียนในการดูแลของตนเอง ช่วยให้เด็กได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง และสามารถศึกษาต่อจนจบระดับอุดมศึกษา จึงเห็นได้ว่าเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทและความสำคัญทางการศึกษามากเพียงใด
สวัสดีครับ ทุกวันนี้เทคโนโลยีไปไวจริง ๆ ครับ มีผลิตภัณฑ์ให้เลือกหลากหลาย วันนี้เอง HUAWEI มาพร้อมกับผลิตภัณฑ์ใหม่ กับ HUAWEI APAC AUTUMN Product Launch ที่จะมาเชื่อมต่อการใช้ชีวิตของคุณให้อย่างง่ายดาย อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง อย่างนี้เลยครับที่ผมถืออยู่ กับโทรศัพท์มือถือHUAWEI Nova 9 ครับคุณผู้ชม สัมผัสความบางของรูปลักษณ์ที่รังสรรค์มาอย่างโฉบเฉี่ยว แบบ ultra slim เพียง 7.77 มิลลิเมตรพร้อมกับหน้าจอขอบโค้งระดับ 3D Curve น้ำหนักเบาเพียง 175 กรัม โดยครั้งนี้HUAWEIได้นำนวัตกรรมกล้องอันทรงพลังจากสมาร์ทโฟนรุ่นเรือธง ยกระดับการถ่ายภาพโดยการใช้เทคโนโลยีระบบสีแบบ RYYB เฉพาะของHUAWEIพร้อมกล้องหลักความละเอียดสูงสุด 50 เมกะพิกเซล ผสานกำลังนวัตกรรม XD Fusion Image Engine สำหรับ AI ในกล้องแบบ Quad Camera ช่วยเพิ่มปริมาณการรับแสงสำหรับการถ่ายภาพยามค่ำคืน เก็บรายละเอียดและความคมชัด แม้ว่าจะมีแสงน้อย เป็นยังไงบ้างครับ สวยคมชัดช่วยปรับแสงสว่างให้ภาพดูสวยงาม และกล้องหน้า 32 เมกะพิกเซล ที่สามารถบันทึกวิดีโอความคมชัดในแบบ 4K และยังสามารถบันทึกวิดีโอสลับระหว่างกล้องหน้าและหลังไปมาได้อย่างลื่นไหล สายทำ vlog ต้องถูกใจมาก ๆ เลยนะครับ HUAWEI Nova 9 จะเซลฟี่มุมไหนก็สวยหล่อถ่ายเพลิน ๆ ไม่ต้องกลัวแบตหมดครับ เพราะว่าความจุรุ่นนี้สูงถึง 4,300 มิลลิแอมป์รองรับHUAWEI Super Charge 66 วัตต์ ช่วยให้ชาร์จเต็ม 100% ภายในเวลาเพียง 38 นาทีเท่านั้น และด้วยนวัตกรรมการเชื่อมต่อที่ทันสมัยของHUAWEIทำให้ทุกการสื่อสารเป็นเรื่องง่าย ให้คุณใช้งานมีไทม์ได้ทุกที่ทุกเวลา ติดต่อสื่อสารได้อย่างคมชัดผ่านวิดีโอคอลที่มีความละเอียดสูงถึง 1080 Progressive โดยเฉพาะในยุคนี้ที่ต้องใช้การติดต่อประชุมสื่อสารผ่านหน้าจอมากขึ้น และถ้ารู้สึกว่าหน้าจอมีขนาดเล็กเกินไปที่จะพูดคุยกัน อยากจะเห็นหน้าชัดๆ ก็ทำได้นะครับ สามารถย้ายหน้าจอเล็กๆ ไปยังHUAWEI Vision S ให้คุณได้สนุกสนานพูดคุยกันอย่างเพลิดเพลิน วันนี้สมาร์ทโฟนจากHUAWEIสามารถเข้าถึงและดาวน์โหลดแอปต่างๆ มากมายผ่าน HUAWEI App Gallery ดาวน์โหลดได้อย่างรวดเร็วทำให้วันวุ่นๆของเรากลายเป็นเรื่องง่ายในพริบตาครับ ยิ่งพูดถึงคุณสมบัติแล้ว ผมยิ่งถูกใจHUAWEI Nova 9 ยิ่งขึ้นอีกครับ เพราะว่าพกพาง่ายกระทัดรัดที่มาพร้อมกับฟังก์ชันที่ทันสมัยเหมาะกับยุคนี้สุดๆไปเลยHUAWEI Nova 9 เปิดให้จองในวันที่ 3 พฤศจิกายน 2564 นี้นะครับ พร้อมกับโปรโมชั่นดีๆ จากHUAWEIที่คุณไม่ควรพลาด พบกันเร็วๆนี้ แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะได้หน้าจอขนาดใหญ่ๆ ต้องนี่เลยครับ HUAWEI MateBook 14S ครับ ดีไซน์บางเฉียบครับ ประกอบกับ Huawei Mobile App Engine นับเป็นครั้งแรกของแล็ปท็อป Windows กับแอปโปรดบนสมาร์ทโฟนด้วยกันนะครับ ซึ่งจะมาช่วยให้คุณใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นครับ ที่คุณไม่ต้องคอยเช็คข้อความหรือว่าจับโทรศัพท์มือถือตลอดเวลา ในระหว่างกำลังทำงานหรือเพลิดเพลินไปกับการเล่นเกม พร้อมกับโปรเซสเซอร์ Intel H Series ที่ปกติใช้ในเกมบุ๊กมอบประสิทธิภาพอันทรงพลัง สามารถประมวลผลการใช้งานแอปพลิเคชันที่หลากหลายได้พร้อมกันครับ เอาใจเกมเมอร์ด้วยหน้าจอที่มีขนาดใหญ่ คีย์บอร์ดและเมาส์ที่ไวต่อการสัมผัส ไม่ว่าจะประชุมหรือว่าเล่นเกมนานขนาดไหนก็รู้สึกสบายตาครับ อัตราส่วนการแสดงผลหน้าจอ 3:2 เพิ่มพื้นที่การรับชมในแนวตั้ง ลดเวลาการเลื่อนเนื้อหาเพื่อรอรับชมพร้อมกับ 2.5K HUAWEI Full View Display มอบความคมชัดทุกรายละเอียด และสำหรับการประชุมติดต่อกันเป็นเวลานาน HUAWEI Super Charge จะทำให้คุณไม่ต้องกังวลอีกต่อไปครับ ด้วยพลังชาร์จไฟ 65 วัตต์ HUAWEI Super Charge ชาร์จเพียง 15 นาที ใช้งานได้นานสูงสุด 2 ชั่วโมงครึ่งครับ เปลี่ยนชีวิตให้ง่ายไม่ต้องพกสายให้มากมาย ใช้งานได้อย่างที่ต้องการ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ระหว่างที่คุณทำงานหรือว่าเล่นเกม อาจจะเกิดอาการหิว อยากสั่งอาหารครับ ก็สามารถสั่งอาหารผ่านแล็ปท็อปได้ทันที หรือจะช้อปปิ้ง เปรียบเทียบสินค้า เปิด 2 Windows พร้อมกันเลย ก็สามารถทำได้นะครับ ด้วยระบบการช่วยเชื่อมต่อแอปพลิเคชันจากสมาร์ทโฟน ที่เขาคิดค้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกต่อการใช้ชีวิตอย่างคล่องตัว HuawEi MateBook 14S มาพร้อมกับสีสันสวยงามนะครับ ราคาเริ่มต้น 49,990 บาทครับ เปิดจองตั้งแต่วันที่ 28 ตุลาคมนี้ ไปจนถึงวันที่ 12 พฤศจิกายน 2564 รับฟรีหูฟังไร้สาย HUAWEI ฟรีบัตรโปร มูลค่า 5,499 บาทครับ ที่ HUAWEI Experience Store HUAWEI Store และร้านค้าตัวแทนจำหน่ายที่ร่วมรายการเท่านั้นครับ มีทั้งขนาดเล็กขนาดกลางแล้ว ฟังไม่ผิดหรอกครับ ยังมีขนาดใหญ่กว่า HUAWEI MateBook 14S นั่นก็คือ HUAWEI Vision S ครับ ดีไซน์บาง น้ำหนักเบา สวยงาม น่าใช้มากเลยครับ หน้าจอ HUAWEI Full View Display ให้ภาพที่เต็มตาด้วยอัตราส่วนหน้าจอตัวเครื่องสูงถึง 94% ที่ขนาดจอที่กว้างถึง 65 นิ้ว จอ LCD ให้ความละเอียดคมชัดด้วยระบบ 4K มี refresh rate สูงถึง 120 Hz รับชมภาพยนตร์ได้อย่างไหลลื่น ที่พิเศษของรุ่นนี้มาพร้อมกับกล้องที่มีความคมชัด 13 เมกะพิกเซล สามารถหมุนได้รอบทิศทาง 180 องศาเลยนะครับทำให้คุณวิดีโอคอลผ่าน MeTime ด้วยความคมชัดระบบ 1080 Progressive และรองรับลำโพง 4 ตัว ให้เราพูดคุยได้ยินเสียงชัดเจน หรือจะดูหนังก็อย่างมีอรรถรสครับ ไม่ใช่เพียงลำโพงแค่ 4 ตัว แต่HUAWEI ยังจัดการระบบเสียงให้สามารถจำลองได้แบบรอบทิศ โดยเฉพาะในฉากภาพยนตร์ที่คุณจะได้ยินเสียงตัวละครชัดขึ้นHUAWEI Vision S ยังสามารถทำงานร่วมกับอุปกรณ์อื่นได้อย่างง่ายดายอย่างไร้รอยต่อผ่าน Multi Device Collaboration และยังสามารถทำหน้าที่เป็นจอโปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่ เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้โดยไม่ต้องผ่าน Wi-Fi HUAWEI Vision S เปิดให้ลงทะเบียนในวันที่ 28 ตุลาคม ถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน 2564 เพื่อรับคูปองส่วนลดสูงสุด 3,000 บาท ที่ HUAWEI Store และร้านค้าตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการ บนแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซจำนวนมีจำกัดมาก่อนได้ก่อนนะครับ มีหน้าจอ 3 แบบ 3 ขนาดให้คุณได้เลือกสรร ทั้งหน้าจอไซส์มินิพกพาง่าย HUAWEI Nova 9 หน้าจอขนาดกลางตัวเครื่องบางเฉียบ Huawei MateBook 14S และหน้าจอขนาดใหญ่เพิ่มอรรถรสในการรับชม Huawei Vision S และที่พลาดไม่ได้เลยครับ อุปกรณ์ที่ผมต้องพกติดตัวตลอดเวลา นั่นก็คือ Huawei Watch GT 3 ครับ อยู่กับผมทุกที่ทุกเวลาครับ ไปทำงานไปดินเนอร์ หรือจะไปออกกำลังกายก็ต้องพกติดตัวไว้ ด้วยดีไซน์ที่สวมใส่ได้ตลอดเวลาครับ โดยเฉพาะคนรักสุขภาพเหมาะมาก ๆ เลยครับ ด้วยความละเอียดของหน้าจอที่มองเห็นเต็มรูปแบบ และมีโหมดออกกำลังกายให้เลือกมากกว่า 100 โหมด รวมไปถึง TruSeen 5.0 Plus เทคโนโลยีตรวจวัดอัตราการเต้นของหัวใจ ให้อัตราการอ่านค่าที่แม่นยำมากขึ้นกว่าเดิมครับ รวมถึงการตรวจวัดค่าความเข้มข้นออกซิเจนในเลือด และตรวจวัดอุณหภูมิที่ผิวหนัง ช่วยดูแลสุขภาพของคุณไปตลอดทั้งวัน และยังสามารถระบุพิกัดในการเคลื่อนไหวร่างกายไปยังจุดต่างๆ ได้อย่างแม่นยำ หลายคนอาจจะคิดว่าฟังก์ชันการใช้งานเยอะขนาดนี้ แบตต้องหมดเร็วแน่ๆ อยากจะบอกว่าอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ยาวนานถึง 2 สัปดาห์เลยครับสามารถเลือกดาวน์โหลดหน้าปัดได้หลากหลาย ให้ match กับทุกลุคของคุณได้อีกด้วย และการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ทั้ง 4 ผลิตภัณฑ์ คุณผู้ชมสามารถไปสัมผัสด้วยตัวคุณเองได้แล้ว ที่ Huawei Experience Store และตอนนี้ร้านค้าใน Huawei Experience Store ได้ขยายสาขาไปกว่า 400 ร้านค้า ทั่วภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกอีกด้วยครับ แถมยังคงมีแนวทางในการขยายสาขาอย่างต่อเนื่อง ให้ครอบคลุมพื้นที่เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายอย่างทั่วถึงอีกด้วย ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราที่ร้านค้า Huawei Experience Store และศูนย์บริการร้านค้าทุกแห่งวันนี้ เพื่อรับโปรโมชั่นและข้อเสนอสุดพิเศษสำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่ ขณะเดียวกัน HUAWEI Service Carnival ได้มอบข้อเสนอสุดพิเศษมากมายให้กับผู้บริโภคอีกด้วยนะครับ เช่นการขยายรับประกันฟรี 90 วัน และการเปลี่ยนแบตเตอรี่ราคาเริ่มต้นที่ 599 บาท ตั้งแต่วันที่ 20 ตุลาคม ถึง 30 ธันวาคม 2564 สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมโปรดสอบถามเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ HUAWEI ร่วมเดินทางไปกับ HUAWEI เปิดประสบการณ์ในการใช้ชีวิตให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทำให้มีการพัฒนาคิดค้นสิ่งอำนวยความสะดวกสบายต่อการดำเนินชีวิตเป็นอย่างมากไม่เพียงแค่เทคโนโลยีที่ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์นาฬิกาอัจฉริยะที่ถูกนำมาใช้ประโยชน์ในวงการแพทย์อุตสาหกรรมหุ่นยนต์ก็มีความสำคัญมากขึ้นและสามารถตอบสนองต่อความต้องการของมนุษย์ได้เป็นอย่างดีเช่นมีการนำหุ่นยนต์มาใช้ในการผ่าตัดเพื่อให้คนไข้มีการฟื้นตัวหลังการผ่าตัดได้อย่างรวดเร็วและช่วยทำให้การผ่าตัดมีความถูกต้องแม่นยำมากขึ้น ในด้านของธุรกิจโรงแรมหุ่นยนต์ถูกนำมาใช้แทนพนักงาน room service ในการนำอาหารไปจัดส่งลูกค้าตามห้องพักโดยมีพนักงานโรงแรมคอยป้อนคำสั่งผ่านหน้าจอส่วนร้านอาหารนักธุรกิจบางรายทำการทดลองใช้หุ่นยนต์แทนพนักงานเสิร์ฟอาหารในร้านอาหาร ซึ่งในประเทศไทยก็มีให้เห็นกันบ้างแล้วจากการทดลองพบว่าประโยชน์อย่างหนึ่งสำหรับผู้ประกอบการที่ได้จากการใช้หุ่นยนต์เสิร์ฟอาหารคือมีการสั่งอาหารเพิ่มมากขึ้นอาจเป็นเพราะลูกค้าไม่ต้องเกรงใจหากเทียบกับการต้องเรียกพนักงานเสิร์ฟบ่อยๆนอกจากนี้การใช้หุ่นยนต์ยังบรรเทาปัญหาการขาดแคลนแรงงานในภาคบริการอีกด้วย อย่างไรก็ตามถือว่าหุ่นยนต์มีวิวัฒนาการและความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วโดยเข้ามามีบทบาทมากขึ้นในชีวิตของมนุษย์ทั้งในด้านการช่วยเพิ่มผลผลิตในกระบวนการผลิตสินค้าช่วยดูแลในเรื่องคุณภาพชีวิตไปจนถึงการสร้างความสะดวกสบายต่างๆสำหรับการใช้งานหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติในประเทศไทยมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ปัญหาที่สำคัญของอุตสาหกรรมหุ่นยนต์ไทยคือการขาดตลาดภายในประเทศเพราะผู้ใช้งานมักไม่ได้ให้ความสำคัญกับหุ่นยนต์ที่พัฒนาในประเทศเท่าที่ควรแต่ก็นับว่าประเทศไทยมีบุคลากรด้านวิทยาการหุ่นยนต์เพิ่มมากขึ้นมีนักศึกษาที่ได้รับรางวัลจากการแข่งขันหุ่นยนต์ในเวทีต่างๆทั้งในและต่างประเทศและยังมีบริษัทเอกชนที่เริ่มมีการผลิตหุ่นยนต์ออกจำหน่ายในตลาดต่างประเทศ ประเทศไทยจึงถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีบุคลากรที่มีศักยภาพในการพัฒนาอุตสาหกรรมหุ่นยนต์ได้ทั้งเพื่อใช้เองในประเทศและส่งออกต่างประเทศต่อไปในอนาคต
สนับสนุนโดย HUAWEI หนึ่งในผู้นำด้านเทคโนโลยีระดับโลก